ตอนแรกแบตสิบสี่จุดหนึ่งนะครับ พอเสียบนะครับ อ่า พอเสียบปกติ อ่า เดี๋ยวดึงออก อ่า ดึงออก อ่า ดับเครื่อง หาสัญญาณ หาสัญญาณ ไม่เจอนะครับ อ่า หาสัญญาณไม่เจอ อ่ะ เดี๋ยวเอากล่องไว้ข้างนอก อ่ะ ปกติ เอาสัญญาณไว้ข้างนอก กดไม่ได้ กดไม่ได้ อ่ะ ได้แล้ว อืม ได้ อ่ะ คันนี้หาสัญญาณไม่เจอนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนแบตก่อน อ่ะ กระพริบ อ่ะ แบตสามจุดสอง เดี๋ยวเราช่วยเร่ง อ่ะแบตขึ้นสิบสี่ละ อ่ะเดี๋ยวเราเสียบต่อ สิบสามจุดแปดนะ อ่ะเสียบกล่องนะครับ เสียบกล่อง อ่ะ แบตขึ้นสิบสี่นะแสดงว่าตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับระบบไฟจะมีจุดอื่นนะครับต้องไล่เช็คนะครับ สี่จุดหนึ่ง อ่ะถอดแล้วนะ อ่ะเหมือนเดิม สิบสี่จุดหนึ่ง ซึ่งตัวนี้ไม่เกี่ยว ก่อนหน้านี้ก็มีขั้วแบตหลวมมา นี่ผมก็ไขให้แล้ว ก็แน่นละ แน่นละ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเทสอีกรอบนี้เรามาเช็คระบบไฟนะครับมีผิดปกติแต่ไฟไม่โชว์ที่หน้าจอนะครับ อ่ะเราก็มาเช็คจาก ด็อกเตอร์นะครับก็เซ็นเซอร์ความเร็วพัลเซอร์ผิดปกตินะครับก็เกี่ยวกับมัดไฟนะครับ อ่ะเบื้องต้นประมาณนี้ครับ แล้วก็ส่วนเรื่องเรื่องรับสัญญาณไม่ได้ก็เดี๋ยวให้เปลี่ยนถ่านรีโมทก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้เปลี่ยนถ่านรีโมทชุดนี้นะครับ คันนี้ก็เข้ามาครับระบบไฟมีปัญหาครับกดรีโมทไม่ค่อยติดนะครับเราทำการแก้ให้แล้วแล้วก็ระบบไฟ รถก็มีปัญหาเช่นกันครับ ไม่มีลูกกุญแจกระพริบนะครับกดสตาร์ทมือเดียวนะครับติดปกตินะครับ อ่า ก็กำลังประกอบนะครับก็ สามารถส่งงานได้ครับอ่าเดี๋ยวดูตอนดับเครื่องนะครับว่าจะมีไฟกุญแจกระพริบไหม อ่าปกตินะครับอ่าแล้ว test กดรีโมทนะหารถนะครับ อ่าปกตินะครับ ก็สามารถส่งงานได้ครับ ก็ฝากด้วยครับ อู่ช่างหนึ่ง
ก็ฝากร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ ใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม และกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปดีๆ ขอบคุณครับ